กขา เรานินทาชาวบ้านได้เพราะเราไม่รู้จักเมตตาต่อคนอื่นคำว่าเมตตาต่อคนอื่นหมายถึงว่าเราไม่มีความปรารถนาดีกับใครเลยอะเราไม่รู้จักคำว่าปรารถนาดีกับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เราปรารถนาดีกับใครคนเดียวตัวเราเองคนเดียวเรามีเมตตาตัวเองคนเดียวเพราะอะไรเพราะรู้สึกว่าเราสงสารตัวเองทุกคนต้องทำตามความพอใจฉัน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 ทุกอย่างมันฉันหมดเราก็เลยขาดพรหมวิหารสี่คือปรารถนาดีกับคนอื่นถ้าเราปรารถนาดีกับคนอื่นเราจะไม่เกลียดชังคนอื่นเราจะไม่อาฆาตพยาบาทมาตร้ายคนอื่นเราจะไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นเพราะนั้นหน้าที่เราคือเราต้องมีความเมตตาเป็นตัวตั้งเพื่อปรารถนาดีกับทุกๆคนสอง เราต้องมีความกรุณา กรุณาคือเราต้องคอยช่วยเหลือคนอื่นใจเราลองถามตัวเองซิว่าเรามีใจในการคอยจะช่วยเหลือ support คนอื่นตลอดเวลาไหมหรือเราต้องการจะช่วยเหลือเฉพาะตัวฉันเองคนเดียวคนอื่นจะเป็นยังไงฉันไม่สนใจฉันต้องตัวฉันเองก่อนต้องสมบูรณ์บริบูรณ์ เพราะนั้นบางทีบางอย่างเนี่ยเรามัวแต่ ดูแลตัวเองเป็นที่ตั้งแต่ไม่เคยคิดจะช่วยเหลือใครทั้งๆที่บางทีก็มีคนช่วยเหลือเราเพราะนั้นสิ่งที่เป็นการกรุณาเนี่ยคือการลงมือช่วยเขาแม้คนนั้นจะเป็นคนที่เราเกลียดชังนะแต่ถ้าเราสามารถช่วยเหลือเขาได้จิตใจเรามันจะอ่อนนุ่มลงอ่ะมันก็จะโยงกลับไปที่มีเมตตาถ้าเราไม่มีเมตตาจะอยากช่วยใครไหมไม่มีอ่ะถ้าเราเกลียดอีกคนนี้เราจะเดินเข้าไปช่วยคนนี้ไหมไม่เพราะอะไรเราไม่มีเมตตากับไอ้คนนี้เพราะเราเกลียดมัน ดังนั้นหน้าที่เราคือเราต้องมีเมตตาก่อนเราถึงจะกรุณาต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งได้เมื่อเรากรุณาแล้วให้ทำอะไร มุทิตาให้กำลังใจกันพูดดีๆต่อกันคุยในทางที่ส่งเสริมสนับสนุนให้เขาเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมให้กำลังใจแนะนำบอกกล่าวไปในมุมมองที่ดีอ่ะ แนะนำทุกอย่างไปทางที่ดีแล้วบวกกับการให้กำลังใจ ในการทำงานร่วมกันตัวสุดท้ายคือเราทำทุกอย่างเต็มที่อย่าลืมวางอุเบกขาด้วยคือการวางเฉยอ่ะ วางเฉย วางเฉยคือเรื่องของมึงเถอะกูไม่สนใจแล้วไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่การวางเฉยอันนี้เขาเรียกว่าละเลย ยังไงก็ได้ปล่อยไปแต่ความเป็นจริงการวางอุเบกขาคือเรายังคงทำทุกอย่างเต็มที่เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมเลยช่วยเหมือนเดิมเมตตากรุณามุทิตาเหมือนเดิมแต่ใจเราวางอุเบกขาโดยที่ไม่ต้องเข้าไปยินดียินร้ายกับอารมณ์เหล่านั้นไม่ต้องไปยินดียินร้ายกับเขาว่าเขาจะเป็นยังไงเขาจะได้ไม่ได้จะดีไม่ดีจะเป็นไม่เป็นจะพอใจไม่พอใจจะตอบสนองเราได้หรือไม่ได้ไม่ต้องไปสนใจหน้าที่เราคือเรารักษาและทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีต่อไป แต่ปัญหาคือเราไม่รับผิดชอบหน้าที่ตัวเองเรามีหน้าที่ในการเมตตากรุณามุทิตาเพื่อให้ตัวเองมีความสุขแต่เรากลับไม่ทำเลยแล้วเราก็ไม่วางอุเบกขาด้วยทำไมมึงไม่เปลี่ยนวะทำไมมึงไม่เป็นอย่างนั้นวะทำไมมึงไม่เป็นอย่างนี้วะเราถามตลอดเวลาว่าทำไมแล้วเราก็พยายามหาวิธีการในการไปเปลี่ยนเขา ด้วยการพยายามไปขัดแข้งขัดขาเขาบ้างด้วยการไปด่าทอต่อว่าเขาบ้างด้วยการไปใส่ร้ายป้ายสีเขาบ้างด้วยการไปส่อเสียดเพ้อเจ้อเขาบ้างด้วยการพูดคำพรุสวาทหรือการพูด อะไรอะวะคำหยาบหรือการพูดอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการโกหกมดเท็จเนี่ยเราอยู่ในบริบทแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเรามีพรหมวิหารสี่เราจะทำงานในปัจจุบันขณะอย่างมีความสุขถ้าเรายังขาดความสุขแปลว่าเรายังขาดพรหมวิหารสี่เพราะฉะนั้นถ้าเราเต็มพร่องบริบูรณ์เราเต็มบริบูรณ์สมบูรณ์ไม่ขาดตกบกพร่องต่อสิ่งนี้เราย่อมทำงานในปัจจุบันขณะอย่างมีความสุขประมาณนี้เนาะ
โอเคครับขอบคุณสำหรับการตอบคำถามแรกของอาจารย์ครับแทบจะครบถ้วนแทบจะจบ
คำถามแรกก็ ถ้าจะจบแล้วนะ
โอเคครับผมงั้นขออนุญาตไปที่คำถามถัดไปนะครับอาจารย์ก็อันนี้อยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยครับแนะนำหลักธรรมที่ช่วยให้เราอยู่ร่วมกันในองค์กรอย่างมีความสุขครับถ้าอาจารย์จะแบบแนะนำว่าเราควรจะยึดหลักธรรมไหนหรือว่าใช้หลักธรรมไหนในการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในองค์กร
ก็เมื่อกี้นี่ไง
ใช่ครับผม อยากให้อาจารย์เน้นย้ำอีกทีหนึ่ง
คือคำถามที่มันตั้งมาเนี่ยมันเป็นคำถามแบบภาพรวมเหมือนให้อาจารย์บรรยาย1 ชั่วโมงอ่ะ มันไม่ใช่คำถามที่ถามแล้วถามแล้วตอบเลยนึกออกไหม ทีนี้เวลาเราจะมันก็คำถามเดิมอ่ะคือทำยังไงให้มีความสุข ทีนี้อย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วว่าพรหมวิหารสี่ทีนี้ต่ออีกนิดนึงความสุขมันกลับมาแก้ที่ตัวเราเองถูกต้องป่ะ การจะกลับมาแก้ปัญหาที่ตัวเราเองอีกหนึ่งในตัวที่จะทำให้เรามีความสุขในการทำงาน คือกุศลกรรมบท10กุศลกรรมบท10เนี่ยมันเป็นความประพฤติทางกายวาจาใจ3ข้อ3องค์ประกอบ เราทุกวันเนี้ยเวลาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับกรรม กรรมเนี่ยแปลว่าการกระทำ กรรมไม่ใช่ใครโดนบันดาล กรรมไม่ใช่ใครลิขิต เราทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่ว่ามีคนมาโดนบันดาลไม่มีคนมากำหนดขีดเส้นตายชีวิตเราไม่ใช่มันอยู่ที่ในขณะปัจจุบันเราทำอะไร ถ้าปัจจุบันนี้ทำอะไรอนาคตมันจะเป็นไปตามการกระทำเนี้ย ถ้าการกระทำในวันนี้เราทำแบบนี้ไว้ อีก3ปีข้างหน้าอาจจะรับผลของการกระทำ วันนี้ก็ได้ไม่แน่วันนี้ทำอีก3ปีค่อยรับผลก็ได้วันนี้ทำพรุ่งนี้รับผลเลยก็ได้วันนี้ทำตอนนี้รับผลเลยก็ได้การรับผลของวิบากของกรรมเนี่ยมันรับผลได้3ช่วงเวลา เวลาปัจจุบันคือในชาติเนี้ยภายในชาติเนี้ยต้องได้รับผล เวลาถัดต่อไปในชาติหน้าก็ได้เวลาถัดต่อไปอีกคือในเวลาชาติต่อต่อไปอีกเพราะฉะนั้นการส่งผลของกรรมเราเข้าไปประมาณได้ไหม ไม่ได้ ถ้าเราจะประมาณได้เราต้องมีสติสัมปชัญญะในการตามดูตามรู้ตามเห็นทุกขณะจิตแล้วจดจำมันได้ทั้งหมด เห็นมันได้ทุกอิริยาบถว่าวันนี้เราเดินกี่ก้าว วันนี้เราหายใจกี่ครั้ง เมื่อวานเราทำอะไรมาบ้างตั้งแต่6 โมงเช้ายัน6 โมงเย็นจนนอนตื่นมาอะไรมันจะรู้อิริยาบถของตัวเองทุกอย่างถ้าทำได้แบบนี้ เราจะสามารถเข้าไปประมาณในกรรมได้ ดังนั้นโดยฐานะของปุถุชนหรืออริยบุคคลทั่วไปไม่มีใครสามารถทำได้คนเดียวที่ทำได้คือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นสัพพัญญูรู้ทุกอย่างทั่วแดนโลกธาตุพระองค์ทรงรู้ตั้งแต่ต้นยันจบเห็นจนหมดทุกอย่างพระองค์จึงสามารถ พยากรณ์ได้หรือทรงบัญญัติกำหนดกฎเกณฑ์ทุกอย่างได้ว่า ธรรมชาติของมันเนี่ยเป็นอย่างนี้ของมันเช่นนั้นเอง ดังนั้นหน้าที่เราเนี่ยเราไม่สามารถเข้าไปกำหนดกฎเกณฑ์ในวิบากแห่งกรรมได้แต่เราต้องรับผลจากการกระทำแต่เราสามารถทำอะไรได้อะไรก็ตามที่เราทำแล้วเรารับรู้ได้ว่าเราต้องเป็นผู้รับผล ของการกระทำตัวนี้อย่างแน่นอน ดังนั้นถ้าเราไม่อยากรับผลต้องทำไหม ต้องไม่ทำถ้าอยากรับผลต้องทำไหมต้องทำดังนั้นอะไรที่เราไม่อยากรับผล คือการกระทำชั่วๆเร็วๆถูกต้องป่ะเพราะผลที่ออกมาย่อมไม่ดีกับชีวิตเราดังนั้นต้องไม่ทำตัวนี้ แต่เราอยากรับผลอะไรอยากรับผลดีไม่อยากรับผลเลวนั่นหมายความว่าอะไรเราต้องลงมือกระทำเฉพาะในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีจริยธรรมคุณธรรมเท่านั้นเพราะอะไรเราจะได้ผลแต่ดีท่าเดียวไม่มีเลวเลย ดังนั้นหน้าที่เราคือเราต้องกลับมาเปลี่ยนตัวเองใหม่ว่าเราต้องปรับมา mindset เราอะ เราต้องเปลี่ยนความ เห็นตัวเองใหม่ ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตกันทำไมถึงมีความทุกข์เพราะเรามีความเห็นผิดกันอยู่ในโลก เรามีความเห็นผิดว่าชีวิตเรามันเกิดจากการโดนบันดาล เวลาเรามาทำงานเงินเดือนไม่ขึ้นเราก็ไปบนบานศาลกล่าว เวลาเราไม่ได้โบนัสเราก็ไปอ้อนวอนร้องขอรอผลโดนบันดาล เวลาผัวไม่รักเราทำอะไรเราก็เริ่มไปลงหน้าทองแต่เราลืมไปว่าเราต้องทำหน้า ใช่ป่ะบางทีเราลืมไปอ่ะเราต้องไปฉีดโบท็อกซ์เราต้องไปลดความอ้วนอ่ะ แต่เราไปทำอะไรไปลงเสน่ห์เลขยันต์แต่สภาพเราดูได้ไหมยังอ้วนเหมือนเดิมยังแก่เหมือนเดิมยังเหี่ยวเหมือนเดิมแล้วมันบอกว่าอยากจะให้ผัวรักเมียน้อยกินไปข้าวไปแดกก่อนไหมเรียบร้อยหมดแล้วไม่เหลือเพราะอะไรมันไปแก้วิธีการผิดผัวนอกใจมันไปหาหมอดูร่างทรงเพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากมัวแต่ไปอาบน้ำจันทร์อีผัวเนี่ยไปอาบน้ำในอ่างอาบอบนวดเรียบร้อยแล้วมันยังไปอาบน้ำจันทร์วันเพ็ญอยู่เลยเห็นไหมมันปัญญาอ่อนเนี่ยเพราะอะไรมันไปแก้ไขปัญหาในชีวิตตัวเองผิดดังนั้นมันผิดตั้งแต่ตัวแรกมันจะพานทะโลผิดไปหมดเลยในการใช้ชีวิตของเราถ้าเราอยากมีความสุขในการทำงานเราต้องรู้ว่าความสุขเกิดจากการกระทำทางกายวาจาและใจของตัวเราเองดังนั้นกายวาจาใจเนี่ยเราต้องทำอยู่ในสโคปไหนเราถึงจะมีความสุขไม่ใช่เฉพาะการใช้ชีวิตในฐานะของพนักงานอย่างเดียวนะฐานะของการใช้ชีวิตในโลกด้วย การใช้ชีวิตในโลกจะมีความสุขได้ให้เราสร้างฝ่ายความสุขเยอะๆเดินหลีกออกจากฝ่ายความทุกข์ให้หมดสิ้น ฝ่ายความทุกข์ก็คือบาปใช่ไหมความชั่วความเลวฝ่ายความสุขก็คือบุญกุศลน่ะฝ่ายความดีทีนี้เราจะแบ่งดีแบ่งเลวอ่ะ ถ้าเราไม่รู้เกณฑ์เราจะลงมือทำในสิ่งที่เป็นเกณฑ์ดีเกณฑ์เลวไม่ได้ทีนี้ฝั่งดีพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติไว้10ข้อ3ข้อทางกาย4อย่างทางวาจาอีก3ข้อทางใจ ถ้าเราจะเป็นคนดีเราจะสร้างกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตเพื่อให้ตัวเราเองทำงานในปัจจุบันแล้วการใช้ชีวิตของเราอย่างมีความสุข เราต้องเริ่มต้นในการละเว้นจากการฆ่าสัตว์ให้ได้ ไอ้การฆ่าสัตว์เนี่ยมันดูไม่เกี่ยวข้องกับการทำงานหรือการใช้ชีวิตเลยนะแต่ไอ้การเบียดเบียนเดือดร้อนสัตว์ให้ได้ยากเราเบียดเบียนเขาวันหนึ่งเขาก็จะกลับมาเบียดเบียนเราเราด่าเขาเขาจะกลับมาด่าเราได้ไหมได้เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราฆ่าเขาวันหนึ่งเราก็ต้องได้รับผลการกระทำด้วยการโดนฆ่าเช่นเดียวกันเหมือนกัน ทำไมเราถึงบางครอบครัวทำไมถึงมีคนมายิงกันตายในครอบครัวทำไมบางครอบครัวเนี่ยโดนลูกตัวเองทำร้ายจนสิ้นชีวิตก็มีเราเห็นข่าวในโทรทัศน์ทีวีทุกวันนี้เต็มไปหมดเพราะอะไรมันมีการเบียดเบียนเดือดร้อนให้ได้ยากต่อกันและกันบางที เราเดินอยู่อาจจะโดนลูกหลงจากตรงไหนมาไม่รู้อาจจะมีเด็กเทคนิคตรงไหนมาตีกันแล้วก็ทบถึงชีวิตเราก็ได้นั่นก็เป็นหนึ่งในวิบาก หรือเราโรคภัยไข้เจ็บเยอะบางคนบอกไม่เกี่ยวกับการทำงานลองสังเกตตัวเองดูบางคนอ่ะปีหนึ่งลาป่วยกี่ครั้ง มันไม่ป่วยก็ป่วยตื่นไม่ไหวก็เรียกว่าป่วย อย่างเงี้ยตื่นไม่ไหวกูป่วยไปก่อนอ่ะโอ๊ยปวดหัวจังเลยเปล่ามึงลืมแดกกาแฟ อย่างเงี้ยมันก็บอกว่าป่วยวันนี้ขอพักก่อนละกันเดี๋ยวไปหาหมอแล้วมันก็ไปหาหมอทั้งที่มันไม่ได้ป่วยนะสลึมสลือไปแล้วก็ทำกระสอบกระแสโอ๊ยวันนี้หมอป่วยจังเลยปวดหัวหมอถามเป็นอะไรปวดหัวจังเลยหมอขอแป๊บลองแพทย์หน่อย เพื่ออะไรเพื่อเอามายืนยันว่าตัวเองป่วยถูกต้องป่ะมันจะได้ไม่ให้ นี่เคยทำใช่ไหมเนี่ย
ถูกใจ
มันดูถูกใจผิดปกติแสดงว่ามันต้องเคยทำมาก่อนมันรู้สึกเข้าเส้นมากเลยนะ
ถูกใจ
เห็นไหมเพราะอะไรเรามีชีวิตแบบเนี้ยในบริบทของการใช้ชีวิตของตัวเองอยู่ตลอดเวลาแบบเนี้ยเพราะอะไรเพราะเราขาดความสุขในการใช้ชีวิต เพราะนั้นเวลาวิบากอย่างเบาของการทำปาณาติบาตหรือการฆ่าสัตว์เป็นไปเพื่ออายุสั้นหรือโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันลุมเล้าเรามาก บางคนเนี่ยตื่นนอนตอนเช้าอ่ะมันเป็นไมเกรนเพราะว่าอะไรพักผ่อนไม่เพียงพอไม่ใช่เพราะทำงานเยอะนะมันดูซีรีส์ตอนกลางคืน มันก็เลยตื่นเช้ามาปวดไมเกรนลุกไม่ขึ้นก็เลยหาหมออีกแล้ว มันหาหมอตลอดเวลาแต่ความเป็นจริงมันอยากไปหาไหมไม่อยากเพราะอะไรบางทีมันอยากนอนพักเข้าใจบางทีคนป่วยมันอยากนอนพักถูกต้องป่ะมันจะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนไปหาหมอแล้วก็อยากได้จากกูจังเลยใบรับรองแพทย์เนี่ยเพื่อให้ยืนยันว่ากูป่วยจริงๆแล้วกูป่วยนี่ไงกูจะเลยนอนอยู่บ้านให้กูถอดสังขารไปโรงพยาบาลมันจะหนักกว่าเดิมไหมล่ะคำถามอ่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยมันมีวิบากของตัวเป็นที่ตั้งจากการกระทำของตัวเองทั้งสิ้นมันเป็นการกระทำทางกายวาจาและใจของตัวเองแต่เราไปค้นหาวิบากของตัวเองมันหาเจอไหมล่ะมันหาไม่เจอแต่เราทำไปตอนไหนเราไม่รู้ไงมันทำไปตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่มันมาส่งผลในปัจจุบันขณะนี่คือวิบากอย่างเบาปาณาติบาต เราละเว้นจากการลักทรัพย์ ละเว้นหลักการลักทรัพย์คืออะไรอย่าไปขโมยเอาของใครไอ้การลักทรัพย์นี่สำคัญมากเพราะถ้าขโมยของเนี่ยบริษัทเขาไล่ออกถูกต้องป่ะไปฉ้อโกงไปฉ้อฉลแม้แต่เพียงเล็กน้อยในอีพวกกระดาษทิชชู่เนี่ยนะก็ยังขโมยกันนะในองค์กรเนี่ยอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยผ้าคีริ้วมันยังขโมยกลับบ้านเอาง่ายๆแล้วกันที่บ้านไม่มีว่าไปเห็นผ้าขาวๆเดี๋ยวกูหยิบกลับบ้านหน่อยแล้วกัน บางคนแม้แต่แก้วก็ยังเอาอย่างเงี้ยแก้วในบริษัทอุ้ยโลโก้สกรีนแก้ววันนี้สวยจะเลยขอหยิบกลับบ้านหน่อยวะ ที่นี่ผลิตอะไรนะเนี่ยไอของพวกนี้นี่ขโมยกลับบ้านกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย อ๋อมีเหรอ เอาให้มีให้ไม่ได้ขโมยกลับบ้านใช่ไหมแต่มันก็คงจะมีคนบางคนหยิบฉวยกลับบ้านบ้างเล็กๆน้อยๆใช่ไหม เนี่ยเราอย่าไปลักทรัพย์แม้เพียงเล็กน้อยก็อย่าไปหยิบกลับไม่ควรหยิบฉวยกลับบ้านกระดาษทิชชู่ในห้องน้ำอย่างเงี้ยเห็นมันเต็มห่อดีอยู่พกกลับบ้านดีกว่าเอาไว้พกส่วนตัวเอาไว้ใช้ส่วนตัวในห้องน้ำแต่เขาเอาไว้ใช้ส่วนรวมบางคนเอาน้ำอย่างเงี้ยหยิบฉวยน้ำกลับบ้านแม้แต่น้ำแพ็คก็ยังหยิบกลับบ้านได้อะไรเงี้ยไม่รู้ที่บ้านมีปัญญาซื้อหรือไงไม่รู้นะ น้ำบ่อเนี่ยก็กินได้นะ ตักใส่ขวดบ้างก็ได้ไม่ต้องหยิบเป็นแพ็คกลับบ้านนะ อาจารย์เข้ามาอาจารย์ชอบบ่อนี้มากเลยสระโบกขรณี นี่สวยมากชอบยังมันมีซ้ายขวาเลยเนี่ยตะหลังดื่มน้ำนี้ก็ได้ไม่ต้องขโมยแพ็คน้ำกลับบ้านนะ ง่ายๆแค่นั้นเองนี่อย่าไปลักทรัพย์อย่าไปลักขโมยเขาอะไรที่ไม่ใช่ของของเราอย่าไปเอามาเป็นของตนเองวิบากอย่างเบาของการลักทรัพย์เป็นไปเพื่อการที่เราเนี่ยจะเสื่อมแห่งทรัพย์เสื่อมแห่งโภคะบางทีเงินหายอย่างเงี้ย หายเพราะอะไรมันหาไม่เจออย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรเราไปสร้างเหตุปัจจัยแบบเนี้ยไว้หรือมีคนมาขโมยเงินเรามีคนมาดึงเงินเราออกไปเนี่ยกุศลกรรมบท10ข้อที่2เห็นไหม คำถามเดียวกูตอบมาตั้งนานแล้วเนี่ย ก็มันตั้งหัวข้อกว้างมากทำยังไงให้มีความสุขจะตอบยังไงอ่ะอ๋อมันก็มีความสุขต่อไปแล้วกันแล้วก็ให้จบแค่นี้เหรอมันก็ไม่ได้เว้ยล่ะ3ตัวที่3คือเราอย่าไปประพฤติผิดในกามทำไมต้องไม่ประพฤติผิดในกามเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเรามาลักลอบได้เสียกันในองค์กรอ่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นสมมุติเรามีสามีภรรยาแล้วเรามาได้คนในนี้อีกอย่างเงี้ยมันจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งไหมแล้วถ้าคนที่บ้านจับได้มันตามถึงบริษัทไหมตามแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ไว้ใจอีกคนนี้ต่อไปฉันสำรวจระวังแล้วฉันจะไม่ทำอีกแล้วแล้วเขาก็ที่อีกคนที่บ้านก็ให้โอกาสแต่ทีนี้มันจะระแวงไหมระแวงมันก็จะให้อีเนี่ยตั้งโทรศัพท์ตลอดเวลาทำงานไม่ว่าทำอะไรโทรหาทั้งวันนะเพราะอะไรมันระแวงสุดท้ายไม่ต้องเป็นทำกิจทำการทำงานเสียการเสียงานอีกเพราะเมื่อเรามีเจ้าของแล้วอย่าไปนอกใจ อีกคนที่มีเจ้าของแล้วหรือเขามีเจ้าของแล้วเราก็ไปยุ่งอย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปเอาคนที่เขามีเจ้าของแล้วมาเป็นของเราควรจะพึงพอใจต่อสามีภรรยาของตนเพราะไม่งั้นวิบากอย่างเบาจะเป็นไปเพื่อการก่อศัตรูหมู่อาฆาต ลองดูนะคนที่ชอบนอกใจคนอื่นศัตรูเยอะจริงไหมลองไปหาดูคนที่ชอบไปแย่งเอาสามีภรรยาคนอื่นศัตรูมันมีไหมมีอย่างน้อยที่สุดก็คืออะไรผัวเขาเมียเขาจะเป็นศัตรูกับมันแน่นอนแล้วมันเพิ่มศัตรูให้กับตัวเองถูกต้องป่ะโคตรเง่าสักหลาดอีเพื่อนของอีกกลุ่มนั้นต้องเกลียดเราแน่นอนเพราะอะไรมันเพิ่มศัตรูอะ เราไปแย่งเอาผัวเพื่อนมันมาและอีเพื่อนมันจะไม่เกลียดเราเหรอมันก็เกลียดเราด้วยถูกต้องป่ะเนี่ยมันสร้างศัตรูให้กับตัวเองวิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่อการก่อศัตรูหมู่อาฆาตให้มาอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเบียดเบียนเราอยู่ตลอดเวลา เราไม่มีความสุขหรอกมันจะตามจองร้านจองผามาโพสเฟซบุ๊กกับโพสแขวะเราตลอดเวลาแล้วเราก็ชอบสารแหน่ไปอ่านเนี่ยประเด็นนะแล้วก็อะไรเกิดความทุกข์เองแล้วบางทีมันอาจจะด่าคนอื่นก็ได้นะแต่เราโดนด่าจนเคยพีไงเราก็เลยคิดว่ามันจะต้องด่าเราตลอดเวลาบางทีเราก็มโนเก่งไงใครโพสอะไรด่ามันเข้ากับเรื่องเราหน่อยไม่ได้เพราะอะไรมันเป็นวัวสันหลังวะอยู่นึกออกปะบางทีคนโพสไม่ได้ด่าเราเลยนะแต่เราก็รู้สึกว่าเนี่ยอีเนี่ยด่ากูแน่เลย มันคิดเองไหมคิดเองเห็นไหมเพราะวัวมันสันหลังวะมันมีความผิดอยู่เวลาใครโพสอะไรหน่อยนึงมันก็คิดว่าไอ้คนนี้มันมีประเด็นอยู่มันก็เลยคิดว่าไอ้คนนี้ต้องด่ามันแน่นอนสร้างศัตรูอีกแล้วไหมสร้างศัตรูอีกแล้วเห็นไหมเนี่ยวิบากนี่คือกายกรรมนะ3อย่าง ตัวมาวาจา4ข้อ เรียกว่าวจีกรรม คำพูดทางวาจา เราจะใช้ชีวิตให้มีความสุขในองค์กรอ่ะเราต้องมีวาจาดีอย่างแรกเลยคืออย่าไปพูดโกหก อะไรก็ตามที่เป็นความจริงพูดไปตามความจริงอย่าไปหลบเลี่ยง ไม่ต้องไปโกหกตอแหลอ่ะคือบางทีบางคนโกหกเพื่อหลบเลี่ยงความผิดอ่ะ บางคนทำอะไรผิดมาอะไรบางอย่างเงี้ย ทำผิดทำถูกมาเสร็จแล้วปุ๊บก็เลยไป อะไรอะไปโกหกอะเพื่อให้ตัวเองผิดจากหลบจากความผิด อย่างเงี้ยเลี่ยงจากความผิดไปซะแต่ความเป็นจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นสถานการณ์ไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่ดันไปโกหกว่าสถานการณ์มันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ อันนี้เรียกว่าการโกหกสุดท้ายถ้าเขาจับได้ เราจะโดนลงโทษหนักกว่าเดิมนะ ดังนั้นถ้าเราทำผิดเราสมควรแก่การโดนลงโทษอย่าไปกลัว ยอมรับยืดอก ซื่อตรงแล้วรับผลต่อการกระทำไป ดีกว่าปกปิดหมกเม็ดแล้วไปโกหก สุดท้ายแล้วไอ้การโกหกเนี่ยมันจะนำมาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจหนักกว่าเดิมก็ได้ จากเดิมแค่โดนใบเตือน แต่ถ้าโดนจับได้อาจจะโดนไล่ออกเลยก็ได้ ดังนั้นถ้าเราทำผิดอะไรไป อย่าเพิ่งไปกลัวว่าจะโดนไล่ออก รับผลของการกระทำถ้ามันจะโดนไล่ออกยังไงมันก็โดน ดังนั้นยืดอกรับไปเลย ถ้าเราไม่โดนไล่ออกอย่างน้อยมันก็แค่โดนตักเตือน โดนตำหนิติติง อย่างน้อยที่สุดเราเอาความจริงเข้าสู้ไว้ก่อน เราผิดยอมรับผิดทำคืนสำรวมระวัง ไม่กลับไปทำสิ่งเหล่านั้นอีก แค่นั้นเองง่ายๆ แต่เรามักจะเกิดอะไรความกลัวเข้าจู่โจมก็เลยพยายามคิดหาวิธีในการโกหก ว่าเราจะทำยังไงเพื่อตัวเองหลบเลี่ยง วิธีการดีที่สุดคือพูดความจริง การพูดความจริงเป็นวิธีการเอาตัวรอดที่ดีที่สุด แต่เราอะเวลาโดนความกลัวเข้าจู่โจมเรากลัวทุกอย่างไปหมด เราก็เลยหาวิธีในการหลบเลี่ยงความจริง เพราะเราคิดว่าการหลบเลี่ยงความจริงเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับการ สถานการณ์นั้นทำให้เรารอดจากสถานการณ์ได้ ซึ่งความเป็นจริงไม่ใช่ การยืดอกรับความจริงนี่แหละเป็นวิธีการแก้ปัญหาแบบจบในเวลานั้นเลย แต่การโกหกมันจบไหมล่ะ มันไม่จบไง เราก็ต้องอะไรโกหกต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะจับไม่ได้ เขาจะจับไม่ได้ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าวันนี้เขาจับได้ยุติเลยทีนี้ แล้วปัญหาที่มันสะสมมาเขาจะเริ่มลำดับแล้วว่าไอ้เรื่องนี้มันโกหกดีว่าไอ้เรื่องนี้มันโกหกความไว้ใจจะเกิดขึ้นไหมไม่มีทางเกิดความไว้ใจได้อีกต่อไป ดังนั้นละเว้นจากการโกหกให้ได้ ตัวต่อมาคือละเว้นจากการพูดยุยงให้ชาวบ้านแตกกัน อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกัน อย่าเอาเรื่องของอีนี่ไปฟ้องอีนี่ อย่าเอาเรื่องของอีนี่ไปฟ้องอีนี่ เพื่ออีสองคนนี้ทะเลาะกันตีกันเสี้ยมกัน หาพวกหาฝูงให้กับตัวเอง เราจำไว้นะคนที่ไปเสี้ยมให้ตีกันและหาพรรคพวกกับตัวเองเนี่ย มันไม่เรียกว่ากลุ่มก้อน มันเรียกว่าฝูง ฝูงเนี่ยก็ใช้กับวัวกับควาย เพราะฉะนั้นถ้าเราหาพวกให้กับตัวเองบ่อยๆ มากๆ ซ้ำๆเนี่ย เราไม่ต่างอะไรกับการที่เราไปหาฝูงของตัวเองเพื่อรวบรวมคนมีกำลังเยอะแล้วไปลุมเขา ไปทำลายทำร้ายทำอันตรายแก่เขาด้วยความอาฆาตพยาบาทมาตร้าย หน้าที่เราคือสำรวมระวังที่ตัวเราเอง ไม่ต้องไปหาพวกไม่ต้องไปเสียมไม่ต้องไปยุยงให้เขาแตกกัน หน้าที่เราคือกลับมาสำรวมระวังอยู่ที่ตัวเองแล้วแก้ไขที่ตัวเองเป็นเหตุ ตัวต่อมาคืออย่าไปพูดคำหยาบ คำหยาบหมายถึงไปพูดกันทะเลาะกันแล้วก็พูดคำหยาบสาดเสียใส่สีกัน มีเจตนาในการประทุษร้ายต่อกัน มีเจตนาในการทำร้ายทำลายกัน อย่าไปทำตัวต่อมาคืออย่าพูดเพ้อเจ้อ พูดอะไรก็แล้วแต่ให้อยู่ในเหตุในผลในหลักเกณฑ์หลักการในการทำงาน พยายามอย่าไปพูดอะไรที่มันไร้สาระไม่กอบด้วยประโยชน์ไม่กอบด้วยอรรถด้วยธรรมไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายพูดตลกปกฮาอย่างเดียวไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายนึกจะพูดก็พูดขึ้นมานึกจะเอาฮาก็เอาฮาขึ้นมาไม่มีสาระอะไรเลยพยายามหลบเลี่ยงจากคำพูดหรือวาจาแบบนี้นี่คือ4อย่างทางวาจาอีก3ตัวทางใจมโนกรรม ความรู้สึกนึกคิดติดตึกทางใจเราอะต้องไม่มีความโลภอยากได้ของของคนอื่นเขาไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติเงินทองของชาวบ้าน ขณะปัจจุบันนี้เรายังมีความพึงพอใจต่อการอยากได้ทรัพย์ของคนอื่นอยู่ไหม เช่นเราอยากได้ แล้วเราต้องได้เราก็เลยขวนขวายในการพยายามไอ้คำว่าโลภเพ่งเล็งเนี่ยในบริบทนี้หมายความว่าอะไรเช่น เราอยาก ถูกหวยอ่ะ คนที่ชอบเล่นหวยเนี่ยเรียกว่ากลุ่มเนี่ยเรียกว่าพวกโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์คนอื่น คำถามคือเวลาเล่นหวยเนี่ยเงินมันเงินเราไหม ไม่ใช่ถูกต้องป่ะเราต้องไปนั่งลุ้นเอาใช่ไหมว่าจะได้หรือไม่ได้เนี่ยเรียกว่าโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของใครของกองสลากใช่ไหมอยากได้มากเลยหรือก็ทรัพย์ของอีเจ้ามือก็ได้ที่เราเล่นหวยใต้ดินไว้อย่างเงี้ยนะมันจะมีอยู่สองกรณีตอนเราอยากได้ไหมอยากได้แล้วเราอยากได้รางวัลไหน เห็นไหมพวกมึงจะบอกคำเดียวกันรางวัลที่หนึ่งไม่มีใครสอ2ตัว3ตัวทุกคนจะบอกรางวัลที่หนึ่งคือจุดสูงสุดเป้าหมายสูงสุดคือรางวัลใหญ่ที่สุดโลภไหมโลภอยากได้คำถามคืออยากได้เงิน6ล้านทำไมไม่ลงมือทำเองเพราะอะไร ไม่มีปัญญาทำ เราไม่มีความสามารถเพียงพอในการทำต่อเงิน6ล้านนั้นได้เพราะอะไรความสามารถของตัวเองไม่พอก็เลยอะไรไปนั่งลุ้นเอาเนี่ยเรียกว่าโลภไม่อยู่กับความเป็นจริงได้หรือยัง6ล้าน อย่างเล่นมากี่ปีแล้วทั้งชีวิต แล้วก็จะเล่นต่อไปใช่ไหม แล้วก็จะไม่มีโอกาสได้ต่อไป เพราะหลายคนก็ตายไปเคยถูกรางวัลที่หนึ่งกันหรือยังยังเราคิดว่าคนถูกรางวัลที่หนึ่งมีมากหรือมีน้อย น้อยมันไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ถูกต้องบ้างมันไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ของประชากร770กว่าล้านคนน่ะมันจะไม่ถึง 1% แล้วคิดว่าพวกเราจะเข้าไปอยู่ในนั้นเหรอ คิดใช่ ก็ยังคิดอยู่ดีกูก็ยังหวังอยู่ดีว่ากูจะได้นี่ดื่มน้ำในสระโบกขรณี ตัวต่อมาคือ เราต้องละเว้นจากการอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเบียดเบียนคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เราอย่าไปอาฆาตพยาบาทมาดร้ายใครโกรธใครก็ให้อภัยเขาไปซะอย่าไปโกรธกันเลยโกรธไปทะเลาะไปมันจะไปทะเลาะกันไปเพื่ออะไรสุดท้ายคนที่ทุกข์ที่สุดคือใครก็ตัวเราเองคนอาฆาตพยาบาทมาดร้ายใครก็ตัวเราเองและใครที่ต้องรับผลจากการโกรธเกลียดกันก็ตัวมันเองอ่ะคำถามคือโกรธไปแล้วมันมีประโยชน์อะไรใครไม่มีประโยชน์อะไรเลยเราได้แค่อะไรความสะใจจากมานะตัวตนอัตตาตัวตนมานะทิฏฐิของตัวเองเพราะเราไม่รู้จักให้อภัยไม่รู้จักยอมรับตามความเป็นจริง เรื่องทะเลาะกันมันจบไปตั้งแต่ปีมะโวแล้วแต่ยังโกรธไม่เลิกเลยมันจบไปตั้งแต่ไหนแต่ไรทำไมเราถึงไม่วางไอ้ตัวนี้ลงไอ้ตัวคับแค้นใจไอ้ตัวอาฆาตพยาบาทมาร้ายถ้าวางไม่ได้ไอ้ตัวเองนี่แหละเป็นคนเดือดเนื้อร้อนใจเองแล้ววิบากตัวเนี้ย ถึงเวลาเนี่ยไม่ต้องไปนั่งร้องแร่แหกกระเชิงนะว่าเอ้ยทำไมเธอไม่รู้จักให้อภัยฉันเลยทำไมฉันขอมาตั้งนานทำไมเธอไม่ดีกับฉันก็ไอ้วิบากตัวนี้แหละมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยเพราะเราไปอาฆาตพยาบาทเมื่อเราอาฆาตพยาบาทมาร้ายใครเดี๋ยววันหนึ่งก็จะมีคนอาฆาตพยาบาทมาร้ายเรามันเป็นวิบากอะวิบากอย่างเบาอะเพราะนั้นหน้าที่เราพยายามให้อภัยคนอื่นไปซะปล่อยไปใครจะทำอะไรปล่อยมันไปเถอะเพราะเราจะได้มีความสุขในปัจจุบันโกรธเกลียดไปก็ไม่ได้มีความสุขมีแต่ความทุกข์ร้อนในใจตัวสุดท้ายเราต้องมีความเห็นถูกต้อง ในทุกๆเรื่องเขาบอกแบบนี้ก็ต้องเห็นแบบนี้กับเขา แต่มันต้องอยู่บนหลักเหตุผลและหลักความเป็นจริงด้วยนะอย่างเช่นอาจารย์พูดว่าการฆ่าสัตว์มันเป็นบาปแต่เราบอกว่าไม่เป็นอ่ะถ้ายุงมากัดเราก่อนเราตีมันมันก็ไม่เป็นไรไม่ตาย หรือเราโกหกชาวบ้านอย่างเงี้ยเราโกหกบอกว่าเราโกหกเพื่อความสบายเขาเราบอกไม่ผิดหรอกทำได้แต่ความเป็นจริงมันผิดมันเป็นการเบียดเบียนเดือดร้อนเขาให้ สบายใจแต่ความเป็นจริงไม่ใช่เขาสบายใจเราเองนั่นแหละเป็นคนสบายใจเพราะเรารู้สึกว่าถ้าบอกเขาแล้วเราเห็นเขามีความทุกข์เราไม่บอกเขาดีกว่านั่นแหละเป็นความสบายใจของตัวเราเอง มันเป็นความสบายใจของเขาจริงเหรอ ไม่จริงเพราะอะไรเราถามเขาหรือยังยังในเมื่อยังไม่ถามเขารู้ได้ยังไงว่าเขาจะสบายใจหรือไม่สบายใจการที่เขารู้ความจริงบางทีเขาอาจจะสบายใจกว่าเราโดนเราไปปกปิดเขาก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าความเห็นผิดจากความจริงของโลกนี้เพราะฉะนั้นใครรักษากุศลกรรมบท10นี้ได้ เราคนนั้นจะมีความสุขในการใช้ชีวิต